กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงความเชื่อของคนโบราณโบราณนะครับนะสิ่งที่คนโบราณโบราณนะครับบอกกล่าวกันมานะครับอะไรที่ผมเคยได้ยินอะไรที่ผมเคยได้ฟังนะครับผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับนะผมรวบรวมมาให้ทั้งหมดสิบห้าความเชื่อนะครับของคนโบราณโบราณที่บอกว่าอย่าหาทำนะครับเขาห้ามทำอะไรบ้างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ใช้หลอดกับฟอยล์ในการดูดม้าแฮ่พูดเล่นนะครับพูดเล่นคลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการแนะนำหรือว่าไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้เพื่อนๆมีความเชื่อแบบคนโบราณโบราณนะครับเป็นเพียงคลิปบอกเล่าเท่านั้นนะครับนะย้ำอีกทีว่าเป็นการบอกเล่านะครับส่วนเพื่อนๆจะมีความคิดเห็นยังไงจะเชื่อไม่เชื่อเอาที่เพื่อนๆสบายใจนะครับแต่ละคนแต่ละพื้นที่มันมีความเชื่อไม่เหมือนกันนะครับนะเพื่อนๆศรัทธาแบบไหนเชื่อแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็ลองมาฟังดูนะครับสิบห้าความเชื่อของคนโบราณโบราณที่เขาบอกว่าอย่าหาทำนะครับอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คืออย่าทักว่าเมนสวยนะครับเวลาเราไปวัดไปวานะครับไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะไปเจอเมนนะครับนะเมนเผาศพนะหรือว่าที่เผาศพเนี่ยนะครับบางที่นะครับเขาสร้างแบบสวยงามนะครับมีสีสันที่สวยงามอะไรก็แล้วแต่นะครับเราอย่าทักว่าเมนสวยเราอย่าทักว่าอุ๊ยเมนหลังนี้ทำไมสวยจังเลยสีสวยจังเลยลักษณะแบบนี้เขาห้ามทักนะครับเพราะว่านะครับคนในครอบครัวเราอาจจะล้มป่วยได้นะครับอย่างที่สองนะครับอย่าทักนะครับว่าเตียงโรงพยาบาลนะครับสะอาดเตียงโรงพยาบาลสวยนะครับหรือว่าโรงพยาบาลน่าอยู่จังโรงพยาบาลสะอาดจังลักษณะแบบนี้นะครับเราอย่าทักนะครับเพราะว่าคนโบราณโบราณเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าเราทักแบบนี้นะครับตัวเราเองก็จะล้มป่วยนะครับบางทีเราไปเจอโรงพยาบาลสะอาดสะอ้านวิโรงพยาบาลทำไมน่าอยู่จังลักษณะแบบนี้เขาห้ามทักนะ อย่างที่สามนะครับเวลาได้ยินเสียงอะไรกลางค่ำกลางคืนนะครับอย่าทักอ่าไม่ว่าจะเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะเสียงของหล่นเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับคนโบราณโบราณเขาบอกว่าห้ามทักนะครับในเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับอาจจะมีภัยอาจจะมีอันตรายเข้ามาหาตัวนะครับอย่างที่สี่นะครับเวลาจะแต่งงานหรือว่าเวลาจะออกบวชนะครับนะสำหรับคนที่กำลังจะบวชคนที่กำลังจะแต่งงานนะครับห้ามออกไปข้างนอกห้ามออกไปเที่ยวนะครับห้ามออกไปหาเพื่อนหาฝูงให้อยู่แต่ในบ้านนะครับเพราะว่าอะไรครับคนโบราณเขาเชื่อว่านะครับเวลาเราจะออกบวชมักจะมีมารมาผจญนะครับหรือว่าเวลาเราจะแต่งงานแต่งการนะครับมักจะมีสิ่งไม่ดีมาขัดขวางไม่ให้มีความสุขนะอย่างที่ห้านะครับ อย่าตัดเล็บตัดผมเวลากลางคืนอ่าอันนี้คือความเชื่อของคนโบราณโบราณนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่มีความเชื่อนี้แล้วนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันไม่มีแสงไฟนะครับจุดตะเกียงจุดเทียนนะครับการตัดผมการตัดเล็บเวลากลางคืนเนี่ยมันไม่สะดวกนะครับอาจจะไปตัดเอาเนื้อได้อาจจะไปตัดโดนใบหูนะครับสมัยแต่ก่อนไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีไฟฟ้านะครับใช้กรรไกรตัดดังนั้นนะครับเขาก็เลยห้ามตัดเล็บตัดผมในเวลากลางคืนปัจจุบันนี้นะครับมีหลอดไฟนะครับก็สามารถตัดได้อันนี้ก็คือความเชื่อของคนโบราณโบราณเฉยๆนะครับผมก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับอย่างที่หกนะครับนั่นก็คืออย่าล้างมือรองกันหรือว่าซ้อนกันนะครับคนโบราณเขามีความเชื่อว่าถ้าล้างมือรองกันหรือว่าซ้อนกันนะครับอย่างเช่นเราเปิดก๊อกเราล้างอยู่ข้างบนแล้วเพื่อนมาลองข้างล่างนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมีกรรมผูกกันไปถึงชาติหน้านะครับปกติเราเกิดมาชาตินี้เราเกิดมาเพื่อชดใช้เวรกรรมนะครับมันจะได้ไม่ติดค้างกันนะครับถ้าเราล้างมือรองกันหรือว่าซ้อนกันนะครับมันก็จะมีกรรมผูกไปถึงชาติหน้านะครับนะเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะครับอย่างที่เจ็ดนะครับอย่าเคาะจานหรือว่าชามนะครับเวลากินข้าวนะคนโบราณมีความเชื่อว่านะครับถ้าเราเคาะจานหรือว่าเคาะชามนะครับเหมือนกับเราเรียกสัมภเวสีเรียกผีนะครับมากินด้วยนะคนโบราณก็เลยไม่ให้เคาะจานเคาะชามเวลากินข้าวนะครับอย่างที่แปดนะครับอย่าหัวเราะเวลาพระให้ศีลหรือว่าให้พรนะครับคนโบราณโบราณเขาบอกว่าถ้าหัวเราะเวลาพระให้ศีลให้พรนะครับจะตายไปเป็นเปรตนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับอย่างที่เก้านะครับอย่าตัดผมวันพุธนะครับนะพุธห้ามตัดพฤหัสห้ามโกนนะครับสำหรับวันพุธนะครับเขามีความเชื่อว่าถ้าเราไปตัดผมวันพุธนะครับญาติพี่น้องนะครับหรือว่าคนในบ้านจะทะเลาะกันนะครับกลับมาจากตัดผมอาจจะทะเลาะกับลูกกับเมียได้นะครับนี่ก็คือความเชื่อของคนโบราณโบราณนะครับอย่างที่สิบนะครับเวลาร้องไห้นะครับในงานศพอย่าให้น้ำตาโดนศพนะครับเพราะว่านะครับจะทำให้วิญญาณเขาเนี่ยเป็นห่วงนะครับเขาจะไม่ได้ไปภพภูมิที่ดีเขาจะยังเป็นห่วงนะครับเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนะครับดังนั้นถ้าหากเราอยากให้เขาไปผุดไปเกิดนะครับอยากให้นะครับเขาหมดห่วงเราอย่าให้น้ำตาโดนศพอ่าคนโบราณเขาว่ามาอย่างนี้นะครับนะ อย่างที่สิบเอ็ดนะครับเวลาออกจากเรือนจำนะครับอย่าหันหลังไปมองนะครับเรือนจำหรือว่าประตูเรือนจำอ่าอันนี้ก็คือความเชื่อของคนในเรือนจำนะครับและอีกอย่างนะครับเวลาออกจากเรือนจำนะครับอย่าไปบอกกับเพื่อนนะครับว่าจะไปเยี่ยมนะไม่ใช่กำลังเดินออกจากเรือนจำยกมือบอกกันเฮ้ยเดี๋ยวกูมาเยี่ยมนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับส่วนมากนะครับไม่เกิน สองถึงสาม เดือนนะครับก็จะกลับเข้าไปเยี่ยมเพื่อนในเรือนจำนะครับไปตีคู่ลูขี้นะครับนั่งกินข้าวหลวงด้วยกันอีกนะครับดังนั้นนะครับเขาก็มีความเชื่อว่านะครับอย่า บอกเพื่อนว่าจะไปเยี่ยมนะครับ ส่วนมากนะครับ เวลาเราออกมาจากเรือนจำเราก็มาเจอสังคมใหม่นะครับ มาเจอพ่อเจอแม่มาเจอแฟนมาเจอเพื่อนเจอฝูงข้างนอกนะครับ ดังนั้นนะครับเราอย่าไปให้ความหวังกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยนะครับมีใครบอกว่าจะมาเยี่ยมเขาก็หวังเขาก็รอนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเวลาเราไม่ไปเยี่ยมนะครับ เขาก็ผิดหวังนะครับนะถ้าทำได้จริง ๆ มันก็ดีนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ปุ๊บคนข้างในเนี่ยมันจะผิดหวังนะ อันนี้ก็คือผมเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับนะอย่างที่สิบสองนะครับอย่ามีอะไรกันวันพระนะอันนี้ก็คือความเชื่อของคนโบราณโบราณนะครับเขาบอกว่าถ้ามีอะไรกันวันพระแล้วลูกจะเลี้ยงยากนะอันนี้ก็พูดต่อๆกันมานะครับนะอย่างที่สิบสามนะครับอย่าร้องเพลงเวลากินข้าวนะทำไมเขาไม่ให้ร้องเพลงเวลากินข้าวนะครับคือว่าคนโบราณโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าร้องเพลงเวลากินข้าวนะครับจะได้คู่นะครับหรือว่าแฟนนะครับที่มีอายุเยอะกว่านะถ้าผู้ชายร้องก็ได้เมียแก่นะถ้าผู้หญิงร้องก็ได้ผัวแก่ลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับนะอย่างที่สิบสี่นะครับอย่าชมเมียคนอื่นว่าสวยนะครับนะไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับยิ่งในวงเล่าเนี่ยห้ามเลยนะครับต่อให้สนิทกันมากแค่ไหนนะครับไม่ใช่เจอเมียเพื่อนเดินมาเฮ้ยหน้าตาสวยจังว่ะเฮ้ยวันนี้แต่งตัวสวยเฮ้ยวันนี้เมียเองสวยจังเลยนะครับใจเขาใจเรานะครับเราไม่รู้หรอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดยังไงต่อให้สนิทกันก็จริงนะครับเวลากินเหล้าเมามานะครับเฮ้ยไอ้เฮียนี่แม่งคิดอะไรกับเมียกูหรือเปล่าโอ้โหไปซื้อน้ำแข็งกับเมียกูหายไปเป็นชั่วโมงนะสุดท้ายท้ายสุดนะครับมันก็จะเป็นแผลในใจนะครับบางครั้งบางคราวนะครับเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆว่านะครับเกิดอาการหึงหวงนะครับจนถึงขั้นนะครับทำร้ายร่างกายกันจนถึงขั้นฆ่ากันก็มีนะครับนะกินเหล้าด้วยกันนะครับหึงเมียนะครับสุดท้ายก็ฆ่าเพื่อนแบบนี้ก็มีให้เห็นบ่อยๆนะครับดังนั้นนะครับคนโบราณโบราณบอกว่าอย่าชมเมียคนอื่นว่าสวย
อย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นั่นก็คือนะครับเป็นผัวเมียกันนะครับอย่าสาปแช่งกันนะครับคนโบราณโบราณเขาบอกว่านะครับผัวเมียก็เหมือนคนคนเดียวกันนะครับกินข้าวด้วยกันนอนด้วยกันนะครับอยู่บ้านหลังเดียวกันใช้ชีวิตร่วมกันนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากเราสาปแช่งคู่ชีวิตของเรานะครับ ความไม่ดีต่างๆก็จะเข้ามาสู่ครอบครัวเรานะครับเหมือนเราสาปแช่งตัวเองนะครับ คนโบราณจึงห้ามนะครับเป็นผัวเมียกันอย่าสาปแช่งกันนะครับมันเหมือนสาปแช่งตัวเองนั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของความเชื่อนะครับของคนโบราณโบราณนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับมันเป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ล้าสมัยมันก็ล้าหลังไปแล้วนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกเอาแล้วกันนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม